มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รถยนต์ไฟฟ้าขายดีที่สุด ยอดขายพุ่งแซงยักษ์ใหญ่ เทสลา ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติสหรัฐสูญเสียบัลลังก์ในฐานะผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าล้วนรายใหญ่ที่สุดของโลก ให้แก่ บี วาย ดี บริษัทสัญชาติจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากตัวเลขยอดขายที่เผยแพร่ในวันอังคารที่ สอง มกราคม ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติสหรัฐที่บริหารงานโดย อภิมหาเศรษฐี อีลอน มัสก์ ส่งมอบรถยนต์ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ด คันในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสาม อ้างอิงจากเอกสารของทางบริษัท เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้านั้นมากกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนั้นไม่มากพอที่จะช่วยรักษาบัลลังก์ของเทสลาในฐานะผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลก เนื่องจากขณะเดียวกันทางด้าน บี วาย ดี คู่แข่งจากจีน ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคมรายงานว่ามียอดขาย ห้าแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้า คันในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ ตัวเลขดังกล่าวเป็นการตอกย้ำความท้าทายต่างๆที่มีความเป็นไปได้ว่าทางเทสลานะคะ ต้องเผชิญในปีนี้จากบรรดาคู่แข่งทั้งหลายที่กระตือรือร้น และกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆของตลาดรถ อี วี หุ้นของเทสลานะคะ ดิ่งลงทันทีหลังข่าวนี้ถูกแจ้งออกมา ก่อนฟื้นตัวขึ้นมาปิดลบไม่มากนัก นอกเหนือจากเอาชนะเทสลาในยอดขายรถไฟฟ้าล้วนแล้ว ทาง บี วาย ดี ยังมีการขายรถไฟฟ้าแบบปลั๊กอินไฮบริดอีกมากกว่า สี่แสน คันในไตรมาส สี่ และโดยรวมแล้วพวกเขา มียอดขายรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลมากกว่า สาม ล้านคันในปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามเทสลานะคะ ยังคงรักษาบัลลังก์แชมป์ยอดขายรถ อี วี ในแง่ของรายปี โดยมีการส่งมอบรถยนต์มากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคันแก่ลูกค้าในช่วงต้นปีจนถึงเดือนธันวาคม ในขณะที่ตัวเลขยอดขายของ บี วาย ดี ตลอดทั้งปีมีไม่ถึง หนึ่งจุดหก ล้านคันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ